สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจิตรามอบตัวแล้วโกงค่าลอตเตอรี่กว่าแปดร้อยล้านเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่สิบพฤษภาคมที่ห้องประชุมชั้นสองสำนักงานตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจตรีจิรวัฒน์พยุงธรรมรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพร้อมด้วยพันตำรวจเอกคงศักดิ์บุญสื่อสุวรรณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดและพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้สอบสวนนางสาวจิตราโยธาภิรมย์ผู้ต้องหาคดีร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์หลอกขายสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยผู้ต้องหาหลอกให้ประชาชนร่วมลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริงโดยซื้อในราคาใบละแปดสิบบาทและบางคนหากไม่รับสลากไปขายก็สามารถฝากขายและรับเงินส่วนต่างฉบับละ สามถึงห้า บาทในช่วงแรกผู้เสียหายหลายคนได้รับสลากจริงและผลตอบแทนจริงทำให้มีผู้หลงเชื่อจำนวนมากต่อมาในรอบประจำวันที่สิบหกเมษายนหกสี่ผู้ต้องหาไม่ส่งสลากและจ่ายเงินค่าตอบแทนให้ทำให้มีผู้ได้รับความเสียหายจำนวนมากและปัจจุบันมีมูลค่าความเสียหายในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเป็นเงินจำนวน แปดร้อยสิบสี่ล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทรวมผู้เสียหายเบื้องต้น หกสิบหก คนสำหรับคดีนี้เกิดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาววนิดามานะเปรมปรีพร้อมผู้เสียหายจำนวนมากได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดให้ดำเนินคดีกับนางสาวจิตราซึ่งพนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์ไว้เป็นคดีอาญาที่ สี่ร้อยทับสองห้าหกสี่ พร้อมรวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลจังหวัดตราดออกหมายจับที่ สี่สิบห้าทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนทางผู้ต้องหาทนความกดดันไม่ไหวเข้ามอบตัวผ่านช่องทางชี้เบาะแสของตำรวจภูธรภาคสองเนื่องจากมีความเชื่อมั่นว่าจะได้รับความปลอดภัยและความยุติธรรมในการเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายทางนี้ตำรวจได้คัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีนี้มีผู้เสียหายจำนวนมากและค่าเสียหายเป็นเงินหลายร้อยล้านบาท ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ